เอาละครับเมื่อที่เกริ่นบอกไว้ครับว่าวันที่1กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ฝั่งอันดามันและก็เข้าซกนะครับอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับนะจนถึงเช้าวันนี้เป็นผันพืชกันบ้างเราไปติดตามความคืบหน้ากับทางด้านของท่านสุเชาทูโมซิกนะครับในอำเภอพนมอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบาเกลี้ยงน้องยิ่งอ้อมครับ
ครับท่านครับตอนนี้ล่าสุดเช้าวันนี้ผันพืชมั้งแล้วครับ
ตอนนี้อำเภอพนมฝนอย่างซอกเซกซอกเซกตั้งแต่คืนนะครับ
อืมค่ะ
ฝนอย่างตกอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่าไม่แรงมากนะฝนตกซอกเซกซอกเซกภาษาบ้านเราว่าซอกเซกซอกเซกครับ
ครับ
ค่ะ
ตลอดเลยตั้งแต่คืนซึ่งตอนนี้ก็ยังตกอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็
อ๋อ
ส่วนมวล <coughs> น้ำที่เคยท่วมเนี่ยตอนนี้ก็แห้งลงไปบ้างแล้วนะครับ
ครับ
อืม
แต่ข้องพนมเนี่ยถ้าฝนไม่ตก แรงหมาเนี่ยมันก็จะซึมได้ไปลงได้ไปพันนี้ครับ
อื
เพราะเป็น
อืมคือ
มครับ
พื้นที่พื้นภูเขาสูงครับภูเขาสูง แต่
อืม
ถ้าฝนตกแรงนี่จะท่วมเร็ว
ค่ะ
ครับ
ท่วมเร็วมาเร็วครับ
ค่ะคือตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
อืม ครับ
สถานการณ์ดีขึ้นแต่ยังคงต้องติดตามเลยครับเพราะว่าฝนยังซกเซกซกเซกอยู่ตลอดครับ
อืม ค่ะ
ผลกระทบที่ผ่านมาผันพืชบ้างครับมีความเสียหายผันพืชมั่งกี่หมู่บ้านกี่หลังคาเรือนได้ครับ
ส่วนใหญ่อยู่ในตำบลสองซกนะครับที่หมู่บ้านที่ ค่อนข้างจะมีได้รับผลกระทบอยู่กับหมู่6กับหมู่4ตำบลสองซกแล้วก็หมู่1หมู่3ประมาณสัก60หลังคาเรือนได้ครับ
อืม
ค่ะ
แต่น้ำเหมือนหมู่1กับหมู่3เนี่ยน้ำไม่ได้ท่วมบ้านชาวบ้านนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะตัดขาดจากถนนน้ำท่วมตรงขอบพานนะครับทำให้รถวิ่งไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนหมู่6กับหมู่ที่นี่มีท่วมบ้านชาวบ้านอยู่ด้วยนะครับแต่บ้านอยู่ริมคลองกับตามในทอนข้างคลองนะครับ
อืมค่ะทีนี้ตั้งแต่เกิดเหตุมาค่ะมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันแล้วมั้งคะ
อ๋ออันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่า ท่านวิจวุฒิจินโตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจึงท่านได้ลงมาพร้อมกับท่านหัวหน้าปภ.จังหวัดนะครับเมื่อวันที่2ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ในส่วนของจังหวัดทางปภ.ก็ได้มาแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคกับ เยี่ยมให้กำลังใจนะครับท่านผู้ว่า
อืม
ค่ะ
ก็ได้ลงพายเรือไปถึงบ้านได้คุยกับชาวบ้านก็
อืม
ทำให้ชาวบ้านมีขวัญและกำลังใจที่ดีนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นในพื้นที่เองเนี่ยครับทางอำเภอเองทางสาธารณสุขอำเภอก็ได้ลงไปแจกจ่ายหญ้านะครับตามพื้นที่ในหมู่บ้านที่น้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะ ผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับซึ่งเราก็ต้องไปดูแลนะครับทางอบต.เองท่านนายกกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่สมาชิกอบต.
รวมทั้งกู้ชีพกู้ภัยนะครับก็ได้ลงไปช่วยเตรียมเรือขนย้ายสิ่งของต่างๆกัน
อืม
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ครับ เอาละครับปัจจัยที่เกิดน้ำท่วมนี่มันเกิดขึ้นบ่อยไหมกับเป็นพื้นที่ซ้ำซากหรือว่าเพราะคนแรงเกินมันเพื่อกับท่านนายอำเภอครับ
ต้องเรียนบอกเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้พื้นที่พนมเนี่ยคำขวัญอำเภอพนมเราเนี่ยสองอุทยานใหญ่ ใจกลางสองขว้างอย่างบัวพุทธช่วยรวยเข้าเสียบมอกจะได้เห็นว่าสองอุทยานใหญ่คือเรามีพื้นที่เป็นป่านะอุทยาน
ค่ะ
ครับ
แห่งชาติอยู่สองอุทยานด้วยกันคืออุทยานเขาซกกับอุทยานคลองพนม
อ
แถมในืพื้นที่ป่านั้นก็ยังมีเข้าเสียบมอกนะครับมีภูเขาหมากนะครับแต่เมื่อ
ม ครับ
อืม
ฝนตกเนี่ย จะทำให้น้ำไหลลงจากเขา ถึงไหลเร็วและแรงนะครับไหลเร็วและแรงและไหลลงสู่คลอง ลักในอำเภอพนมมีอยู่สองคลองคือคลองพนมกับคลองซกนะครับ
ค่ะ
ครับ
และนอกนั้นก็มีคลองย้อยๆเล็กๆนะเป็นลำห้วยเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็เมื่อน้ำฝนตกแรงน้ำไหลลงจากเขาพอลงมามันก็ท่วมเร็วแรงครับ
อืม อืม
จากฝนตกนักชั่วโมงนึงเนี่ยพี่น้องต้องระวังได้แล้วครับแล้วก็
อืม
อืม
โชคดีแค่ว่าพี่น้องส่วนใหญ่เสียยุเนี่ยก็ค่อนข้างจะคุ้นชินนะครับค่อนข้างจะคุ้นชิน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อทางในอำเภอว่าค่ะว่าในพื้นที่ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวกันเยอะเลยเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวต่อการท่องเที่ยวมากมายค่ะท่านในอำเภอ
ครับ
มีผลกระทบอยู่ครับแต่ว่าโชคอย่างที่อยู่นิดหนึ่งเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง low season นะครับช่วง
ค่ะ
low season แต่ว่าถ้ามาผลกระทบไม่บาง
อืม
ท่านผู้นักท่องเที่ยวบางฐานนะเทจ้องเนี่ยพอรู้ว่าน้ำท่วมถึงกระน้ำท่วมอยู่ด้วยนะครับน้ำท่วม
ค่ะ
อืม
อยู่จริงด้วยเนี่ยก็อาจจะยกเลิกการท่องไปบ้างนะครับแต่ว่ายังไงเสียก็เป็นช่วง low season นะครับผมได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการนะครับทางท่านผู้ว่าก็ได้เข้าไป กับผู้ประกอบการนะครับถึงตรงนั้นเนี่ย ในพื้นที่ตรง ที่เป็นที่พักของนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งจากที่กับคลองซกเนี่ย
อืม
ทำให้คลอง โตกน้ำกัดสอนะครับถึงท่านผู้ว่าก็ได้ ดูว่าจะแก้ไขนะครับโดยการทำ เคลื่อน
อืม
กันตะลิ่งพังนะครับถึงนี้จะได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
อืม ครับเอาละครับสุดท้ายนะครับท่านนายอำเภอครับฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวพนมนะครับนะและก็พื้นที่รับน้ำใกล้เคียงกับเช่นครับ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนพี่น้องโดยเฉพาะชาวอำเภอพนมนะครับซึ่งแม้ว่าตอนนี้ฝนอย่างซอกแซกซอกแซกไม่แรงมากนะครับแต่ก็ให้พี่น้องได้ติดตามข่าวนะครับแล้วก็เรียนอีกเรื่องหนึ่งน้ำเนี่ยเมื่อลงจากตำบลคลองซกแล้วเนี่ยพื้นที่ของตำบลพนมและก็ตำบลผังก้านเนี่ยครับถึงเป็นพื้นที่ต่อเนื่องเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำต่อไปก็ให้พี่น้องได้เฝ้าระวัง แบบนี้ครับคนเนี่ยพี่น้องให้แลนะซึ่งผมในแจงอยู่ตลอดนะครับได้จะให้วัวหน้าส่วนราชการให้แจงอยู่ตลอดนะครับว่า
อืม
คนเนี่ยให้เลยคนที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคน
ค่ะ
อืม
ชรา
ครับ
เด็กนะครับในเรื่องของวัสดุก็สิ่งของก็ให้ดูเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ
ครับ
ต่อไปก็เป็นเรื่องสัตว์นะครับเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้พี่น้องที่อยู่ริมตลิ่งในพื้นที่ติดต่อจากคลองซกก็ขอให้ ขยับขยายนะครับและช่วงนี้ก็ให้ที่สำคัญก็ต้องติดต่อนะครับต้องติดตามนะฮะต้องติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยส่วนราชการในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอำเภอไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขโรงพยาบาลเทศบาลอบตต่างๆนะทุกคนได้เตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับเราจะออกไปและก็ถ้าตรงไหนจะยังคาดอยู่นะครับก็ให้พี่น้องได้แจ้งเข้ามานะครับ
ค่ะ
อืมครับผมวันนี้ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับเดี๋ยวมีสถานการณ์ที่จะก็อย่าติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณบักเลี้ยงครับ น้อง
น้องยิ่งอ้อมค่ะ
ยิ่งอ้อมด้วยครับน้องยิ่งอ้อมด้วยลืมนะ
ครับ ครับ
ถ้าเจอในรายการโต๊ะพี่จะจำได้
<laughs> ค่ะขอบพระคุณทนายอำเภอค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัส
ะ
ท่านนายอำเภอสุเจ้าทูมุซิกนะครับนายอำเภอ
ดีครับ
ค่ะ
พนมนะครับนะ
อืม
ก็รายงานสถานการณ์มานะครับ